ครับผมครูฮิวโก้ powerbrain นะครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยชุดข้อสอบนะครับที่น้องๆถามมานะครับ เป็นข้อสอบเกี่ยวกับคอรนหรมนะครับครูฮิวโก้จะแยกออกเป็นทั้งหมด 2 ชุดนะครับ จริงๆแล้วมันจะเป็นโจทย์ที่อยู่ในข้อเดียวกันนะครับ โจทย์ถามข้อนี้แล้วก็โจทย์ถามข้อนี้ก็คือ ถามหาค่า a และค่า b และสุดท้ายเขาถามว่า b มากกว่า a เท่าไหร่หาคำตอบนะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ข้อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อนี้กันก่อน โจทย์บอกว่าให้ a ครับเป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร 54 แล้วเหลือเศษ 6 หาร 111 แล้วเหลือเศษ 7 หาร 99 แล้วเหลือเศษ 3 และเขาให้หาค่า a สิ่งที่น้องจะต้องทราบก็คือ ตรงนี้ครับจำนวนนับที่มากที่สุดก็คือ หรมหรือครนครับ หรมถูกต้องครับ นั่นคือหรมมีการให้สูตรกับน้องๆไปแล้วว่า ถ้าเป็นการหาหรมที่มีลักษณะของการเหลือเศษทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ มันมีสูตรว่า ลบก่อนครับ หรมถ้าเป็นหรมจะลบก่อน เอาเศษไปลบก่อนนะครับ เราก็ทำการแปลงนะครับ เอา 54 ครับ ไปลบออกจาก 6 ครับ เพื่อจะแปลงร่างมันใหม่นะครับ 54 ลบ 6 จะได้เป็น 48 และตัวต่อไป 111 ครับ ลบออกจาก 7 ครับ ตัวเศษของมันได้เป็น 104 ครับ และตัวสุดท้ายครับ 99 ครับ ลบอะไรเอ่ย ลบเศษของมันครับ ลบกับ 3 ได้ 96 ครับผม ตอนนี้ครับเราได้การทำการแปลงร่างของมันหมดเรียบร้อย ตามกฎของการหาหรมที่เหลือเศษนะครับ เราเอาเศษมาลบก่อนนะครับ เราก็ลบเรียบร้อยแล้ว แล้วเราค่อยเอามาหาหรมกันนะครับ เราก็ตั้งหาเลย 48 104 แล้วก็ 96 นะครับ น้องๆครับ ใช้สูตรคูณแม่อะไร หลายๆคนบอกว่าเลขเยอะมากเลยครู นึกไม่ออก ครูให้เคล็ดลับนะครับ เลขคู่ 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 จริงไหมครับ ปลอดภัยที่สุดครับ แม่2โอเค2ครับ 2 2 4 2 4 8 2 5 4 6 2 2 4 ครับ แล้วก็ 2 4 8 2 8 16 ครับ เหลือ 24 เหลือ 52 เหลือ 48 ใช่ไหมครับ ยังเป็นเลขคู่อยู่ครับ เราปลอดภัยไว้ก่อนครับ ช้าแต่ชัวร์ครับ แม่2หารนะครับ 2 1 2 2 2 4 ครับ นะครับ แล้วก็ 2 2 4 2 6 12 แล้วก็ 2 2 4 2 4 8 ก็ยังเป็นเลขคู่อยู่ เราก็เอา 2 หารต่อนะครับ 2 6 12 2 1 2 2 3 6 แล้วก็ 2 1 2 2 2 4 นะครับ มาถึงสุดบรรทัดนี้แล้วทำต่อหรือว่าหยุดดีครับ หรม เปรียบเหมือนคนที่เข้มงวดมาก มันต้องหารลงตัวทั้งหมด แต่อันนี้มันไม่หมด มันไม่สามารถไปต่อได้ ต้องหยุดครับ และคำตอบของหรมเราจะเลือกตัว i ตรงนี้ครับที่เป็นแผงด้านนี้นะครับ นั่นก็คือ2คูณ2คูณ2ได้อะไรเอ่ย หรมก็คือ8ดังนั้น A ก็คือ8นั่นเอง นี่คือจบไป1ส่วนเท่านั้นนะครับเราได้ A แต่เรายังหาคำตอบไม่ได้เราก็มาอีกกระดานหนึ่งก็คือหา B กันเดินมาตามนี้เลยนะครับเนาะ ให้ B เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดครับที่หารด้วย51 96 102แล้วเหลือเศษ8เท่ากัน แล้วก็หาค่า B ข้อเมื่อกี้หาหรม ข้อนี้หาอะไรครับ สังเกตคำว่าน้อยครับ นอยน้อยนน้อยก็คือหา ครนนั่นเองนะครับสูตรในการหาครนที่มีเศษตามหลัง ก็คือ เอาเศษไปบวกทีหลังครับ ถ้าเป็นหรมลบก่อนเอาถ้าเป็นครนเอาบวกทีหลังครูเขียนเป็นรหัสย่อยๆหรือว่าบวกทีหลังก็คือเอาเศษไปบวกทีหลัง เราก็ทำอันนี้อันนี้อันนี้เลยนะครับ51 96 102นะครับ เอาละครับ51 96 102ก็จะใช้สูตรคูณแม่อะไรเอ่ยที่จะมาหาได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะแม่2ครับ2หาร51ไม่ได้ซัดลงมานะครับ2หาร96ครับได้อะไรเอ่ย2 4 8 2 8 16 2หาร102 2 50 2 1 2โอ้โหเอา2หารครูหารผิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ผิดเนาะ2 4 8 9 โอเคแล้วอันนี้ก็จะเหลือเป็น51นะครับ51กับ48ใช้51หารหรืออะไรหารดี51หารเร็วไปไหม ใช้แม่3นะครับ3 1 3 3 7 21 3 1 3 3 1 3 3 6 18นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น17ต่อไปตรงนี้ก็กลายเป็น17 16แล้วก็17ก็ใช้แม่17ได้เลยเพราะ17เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ตรงนี้ก็ได้เป็นอย่างนี้ปึ๊บ หยุดครับ คำตอบก็คือ เอา2คูณ3คูณ17คูณ16คูณ1นะครับ ที่ทำเฉลยไว้พอดีหน้าจอมันล็อกไปแล้ว เดี๋ยวต้องมาคูณกันใหม่3 2คูณ3ได้6นะครับก็เอา6ไปคูณ17นะคิดกันใหม่เลย7คูณ6ได้42ใส่2ทด4 6 1 6ทด4เป็น10นะครับได้102นะครับเสร็จแล้วก็เอา102คูณ16นะครับ6คูณ2ได้12ทด1นะครับหรือ6 1 6ครับ เอา1คูณ2 1คูณ0ปุ๊บมาได้2 3 6ปุ๊บได้1 6 3 2ครับเราก็ได้แล้ว b เป็น1 6 3 2นะครับ ตอนนี้ครับได้ b เป็น1632ได้ a เป็น8โจทย์ถามหาว่า b มากกว่า a เท่าไหร่แล้วก็ทำการแทนค่าครับ b คือ1632มากกว่า a เท่าไหร่ก็เอามาลบกัน1632ลบ8เหลือ1อะไรเอ่ย1624ครับใช่ครับ1624จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง